มองหาเห็ดยูคา เห็ดยูคาเห็ดยูคา ย่างตั้งไกลพี่น้องรถจอดอยู่ปูน ไกลๆ อุ้ยยูคางามๆสี่ดอกเจ้านี่ เออหาดอกน้อยพ่อโอ้ เออ โอ้ย เฮ้ยหนึ่งดอก สองดอก อืมสามดอก สี่ดอก ห้าดอกหกดอกยายหกดอก หกดอกเลย โอ้ยสวยงามนี่แหละ แหลกแหกมัน ดอกหนึ่ง หนึ่งดอกสวยๆ มัน เดินเนี่ยดิ ดอกน่ารัก อุ้ยขวม ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง กระจิตลิดโอ้ย <laughs> เอาเลยเอาเลย ว่าซื้อน้ำพญาเค้นกินท่านในเมือดอยู่นี่ เนาขาองค์ โอ้ยกบ อ้อมไปอยู่ ดอกหนึ่งพี่น้อง ใช่ละดอกหนึ่ง เออ ดอกน้อยๆ
ถ้าดอกน้อยๆเอาอยู่บ่เกี่ยว
น่ารักจังเลย นี่ สองดอกหนึ่ง ตะเปาะตะเปะ แล้วก็ที่อีกดอกหนึ่ง นั่นที่ยางกายไปแล้วนี่นี่
บ่ทันเป็นดอก
เห็นเสย สี่ดอก
บ่ทันเป็นดอก
มันพ่อตอนยางกายไปว่าพ่อนี่สองดอกหนึ่งลบมา
ดอกน้อยมันบอกว่า
เกิดพ่องามๆนี่นี่ไง
เด่นไหม
เอ้ยงามคัก
อยากเห็นดอกที่เด่นเด่นเห็นดอกที่เด่นย้ายเห็น
ไม่เงาไม่เงาไหลก็เอาละ
มันมีอยู่ว่าท่าน
เดี๋ยวย้ายหากันเลย กำลังเกิดอยู่บางสันกีกีหน่อยๆอยู่นี่ โอ้จะดอกไงตัวไหนนี่นี่ ขา
นี่ขาขา
ขาใหญ่ครับ
ขาอ้วนขาใหญ่แล้ว
โอ้ได้ดอกอยู่นี่
เห็นแต่ขา
อันนี้จุ้งไว้อ่ะสองดอกนี่จุ้งไว้
สิว่าเฮ็ดกำลังเกิดกับแม่นสิว่า นั่นกับแม่นอนมีกีเหรอ
แมนแมนไม่กีเหรอเห็นกีเหรอ
เห็นกีมันอยู่
โอ้ยเอา
มันก็ยังใกล้
โอ้ย นี่เขา จะนอนเขาจังมาได้แท้กำลังซุ้มเกิด
อืมหัก หักงอ
โอ้ขาหักซ้ำปกไว้อีกก่อน
อืมหักงอ ย้ายเป็นดอกเห็ดว่าท่านเห็นเลย มันตัวน้ำเหงาว่ามันเขาเดี๋ยวมันตัวน้ำ หาสวดมากองมาแก่ออกมาแม่งมันทำมันกัน
แมน อึด สวยงาม
มันบ่มีใบไม้ขึ้นไปหัน อืม
แต่ว่าขี่แค่กือกิน
มันเข้าแล้วบ่
บ่เถาดิมันขี่แค่กือกิน
อ๋อ มันหันบ่แม่นกกอันนี้ดิ มันเป็นหญ้าแน่นๆนะ
นี่ละยาเนียนๆละโอ้ยขึ้นไปเขาไปซ่องหาดีขึ้นอย่างนี้
หญ้าอีหยังหญ้าหวานอีหยัง
เห็นอีกเหรอ กีเล็กๆ อืม มีทางลงแล้วนี่ นี่
นี่เขาเอา
เก็บก็ได้ เก็บไปแล้ว ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่หลายค่ะแต่ว่าก็พอได้กิน พี่น้อง นี่มืดอะไรก็ได้นี่สองดอกเลยค่ะ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกสองจ้ะ สองดอกค่ะ งามๆเลย อีกดอกหนึ่งจ้ะอยุแปรกันเลย แม่เขียวอัดท้ายแล้วแล้วมันจึงเห็น นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นปะค่ะนี่ เห็ดเผิงขมนะพี่น้องเด้อเห็ดเผิงขมนี่ดอกหนึ่งเกิดปะ ดอกงามอยู่จ้ะดอกงามงามพี่น้องแก้นคอรออยู่ครับ ดอกนะ ขาหายเลย ขาหายว่าเป็นอย่างนี้จ้ะอันนั้นกิน ขี้เกลือเกลือกินแล้ว
เดี๋ยวมาจะเรียนอีกแล้วเดี๋ยวมาจะเรียน
อืม
รถที่สมทนนะ
เออ
อ้อมแล้วมาก็ปุ่นก็ปุ่น
ว่าได้เหลียวมาพี่ขันบ่ขันเจ้าเหลียวมาบ่มหรอก
หมันไทยหมันมันเนาะ
อันที่ดอกง่ายป่ะนี่
ย้ายคือ เดี๋ยวก็ทางย้ายสิเลย
แมน
ขันย้ายแยกไปกับว่าแน่ล่ะ
แมนบานป่ะนี่
อันดอกคือมันก็เห็นอยู่แล้วแต่ดอกบานดอกมันเห็น มันเดี๋ยวไปหนีซะ
ไปกันเลยยาย
โอ้ยถูกตัดเลย
ฮะอ่ะตัดเลยเออ
มันตัดแล้ว มันเผาหน่อยเห็นไหม
อืม
ปีกายย้ายมั้งเงเอา เงเอาอยู่ละโตน่ะขึ้น
สามดอกสวยๆเลย
โอ้ยเอาเห็ดไถมาเต็มกับตา
โอ้หายากอยู่ดิพ่อใหญ่ <laughs> ปีนี้หายากอยู่
มองแล้วดอกกันยาก
ปีนี้หายากอยู่นะ เนี่ยเมื่อไหร่ยังหาแตะดวนหัวก็เลยพอเนาะ พออยู่หนทาง <laughs> ไหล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  เห็นไหม เห็ดปวกตาบ งามค่ะพี่น้อง เมียล่ะจ้ะ ได้เห็ดยูคาอยู่ กับเห็ดปวกตาบอยู่สี่ดอกสิไปซุปอร่อยอร่อย กลับบ้านกันค่ะ บัวโป่งบัวนี่ก็จะเป็นงามเนาะ ดอกบัวโป่งบัวเป่งนี่ก็ได้